ถ้าต่างคนต่างเงียบปัจจุบันนี้ควรจะแก้อย่างไรดีคะอ่ะครูคมจะบอกให้ครับหนึ่งครับถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณคือต่างคนต่างเงียบโอกาส การเลิกรา มีสูงมากครับ สองครับเราเงียบเพราะหวังว่าเขาจะง้อครับ แต่ ในความเป็นจริงคือเขาเงียบเพราะกำลังจะไปเจอ คนอื่นครับ ผมเจอเคสแบบนี้บ่อยมากเลยอ่ะหนูเนี่ยเงียบเพราะหวังว่าเดี๋ยวมันจะมาง้อแต่มันเนี่ยเงียบ แต่มันกำลังซุ่มหรือกำลังหาความรักครั้งใหม่ วิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้สิ่งที่คุณจะต้องตระหนักคือสามครับคุณจะต้องห้ามทักไปก่อนเด็ดขาดครับคนที่พอเขาเงียบนิดหน่อยเขาเล่นเชิงนิดหน่อย เขาทำเป็นไม่สนใจเรานิดหน่อยหลายคนก็ตะบะแตกอุตส่าห์เงียบมาได้ตั้งนานนะครับฉันวางฟอร์มมาได้ตั้งนานแต่วันหนึ่งตะบะแตกตัดสินใจทักไป พอคุณทักไปเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายมองว่าคุณเนี่ยอ๋อเห็นไหมสุดท้ายก็ไม่มีทางไป สุดท้ายก็ต้องไปง้อเขาสุดท้ายก็ต้องวิงวอนให้อ้อนวอนให้เขากลับมาสุดท้ายเขาจะยิ่งมองคุณเป็นของตายมากขึ้นครับ แต่วิธีการแก้ปัญหาเรื่องต่างคนต่างเงียบที่ฉลาดที่สุดหนึ่งครับคุณไม่ทักแต่ทำให้เขาสงสัยครับหมายความอะไรครับหมายความว่าวันนี้คุณไม่ทักจริงแต่คุณมีการอัปเดตชีวิตที่ก้าวหน้าครับ สิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเออคุณเริ่มที่จะเปลี่ยนไปมันสร้างความน่าสนใจครับแต่การสร้างความน่าสนใจแค่เลเวลนี้ก็ยังไม่กลับมา จนกว่าคุณจะเริ่มเลเวลที่สองครับ สองครับคือการโชว์ชีวิต ที่มีตัวเลือกครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณเริ่มโชว์ชีวิตของตัวเองที่ฉันเริ่มที่จะมีตัวเลือก คุณไปถ่ายภาพกับเช่นสังคมแบบใหม่สังคมคุณภาพคุณถ่ายภาพกับเพื่อนต่างเพศสิ่งนี้เนี่ยมันกระตุ้นการหึงหวงครับแต่การกระตุ้นการหึงหวงมันยังไม่พอครับที่จะทำให้คนเงียบ ต้องลดอีโก้ครับสามครับหลังจากที่คุณกระตุ้นการหึงหวงแล้วจงเปลี่ยนภาพลักษณ์ชีวิตทั้งหมดครับใช่เลยครับเปลี่ยนทรงผมใหม่ครับจากตอนแรกเป็นอีกสีหนึ่งตอนนี้ให้เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งครับคือมีหลายเคสมากเลยครับที่ไป เปลี่ยนเรื่องนี้จากตอนแรกเนี่ย ผมยาวตอนหลังมาทำหน้าม้าจากตอนแรกผมสั้นตอนหลังเปลี่ยนเป็นผมยาว ปรากฏว่าครับไอคนที่มันวางอีโก้กับเรามันไม่ยอมทักมาก่อนมันไม่ยอมสนใจมันไม่ใยดีต่างๆปรากฏว่ามันเริ่มตะบะแตกครับ และมันตัดสินใจทักมาเองสาเหตุเพราะว่าพอคนมันเริ่มเห็นพัฒนาการของคุณที่มันดีขึ้นนะมีความน่าค้นหามากขึ้นมันมันมีความที่อีกฝ่ายรู้สึกว่ามันมีความน่าตื่นเต้นมากขึ้นอีกฝ่ายจะตัดสินใจทักมาเองเปลี่ยนสีเล็บใหม่ครับอันนี้มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของการที่อีกฝ่ายจะลดอีโก้ครับแต่เทคนิคนี้ จะเฉพาะคนที่ทำอะไรครับสี่ครับเฉพาะคนที่ไม่ ไปเล่าเพื่อนว่าเขาเนี่ยแย่ยังไง จะได้ผลเร็ว แต่คนที่พอเขาไม่ทักมาแต่เวลาใครถามเราก็จะมักจะพูดว่าเออเนี่ยฉันน่ะไม่ผิดมันน่ะผิดฉันน่ะดีกับมันตลอดแต่แกดูสิมันน่ะไม่ดีกับฉันเลยและที่ผ่านมานะฉันเนี่ยเป็นคนทิ้งมันเองมันน่ะไม่ได้ทิ้งฉันหรอกนะสิ่งนี้กลับยิ่งทำให้ความสัมพันธ์จะกลับมาฟื้นยากมากขึ้นถ้าคุณไปพลาดจุดนี้ ห้าครับคือก่อนจะเงียบ คุณกลับทักบวกง้อบวกอ้อนวอนสิ่งนี้ก็จะยิ่งเพิ่มความยากในการที่อีกฝ่ายจะกลับมาครับเมื่ออีกฝ่ายเริ่มที่จะเงียบสิ่งที่คุณควรทำคือคุณก็หยุดและไม่เดินตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่อีกฝ่ายเงียบแล้วคุณเดินตามวันหนึ่งพอคุณง้อจนมันไม่อยากจะคุยง้อจนมันรู้สึกเฉยๆกับคุณง้อจนเขาเนี่ยมีความเอื่อมระอากับคุณแล้วคุณก็เลยตัดสินใจเงียบนั่นมันจะยิ่งไม่ได้ผลครับเพราะจริงๆสภาวะเนี้ยคุณทำให้อีกฝ่ายเห็นว่าเป็นของตายครับ ถ้ายิ่งทำตัวให้มันดูหายากคนมันก็จะยิ่งอยากได้แต่ถ้าทำตัวให้มันดูหาง่ายคนก็จะมองว่าคุณไร้ค่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้ห้ามทำครับ ไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจ ให้ยิ่งรักครับ